สอนช้างก็ได้ ฝึกนู่นฝึกนี่เอามาฝึก เอามาฝึกกันมาฝึก แต่ตัวเองก็ต้องฝึกตัวเองด้วยเนาะต้องฝึก ทำความเข้าใจอย่างที่หลวงพ่อบอก ไม่ต้องไป เขาบอกว่า อ่านตัวเองนี่แหละ ถ้ามันเป็นไปได้ เราจะค้นคว้าบ้างในพระไตรปิฎกค้นคว้า ในตำรับตำราศึกษาเล่าเรียน การศึกษาทำให้คนฉลาด ทำให้คนฉลาดให้มนุษย์ฉลาดขึ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้ายิ่งศึกษายิ่งโง่แล้วก็แย่เลยเนาะ ต้องทำความเข้าใจ เสร็จแล้วทีนี้ต้องแยกแยะเอา เขาถึงบอกได้ว่ามี คอควายวอแหวนแล้วก็ยอยักษ์ เขาว่าคอวยอ คอควายนี่คิดคิด ถ้าวอแหวนก็วิเคราะห์ แล้วก็ยอยักษ์ก็แยกแยะอะไรนะ ต้องแยกแยะต้องเขาบอกว่าแยกแยะให้มัน เขาบอกว่าให้รู้จักที่สูงที่ต่ำ รู้จักเขารู้จักเรา แม้แต่เราเช่นกันทีนี้ถ้าคิดง่ายๆเลย เรารักคนทุกคนไหม บางทีตามองเห็นเนาะ ไม่ถูกลากตาเลยไม่ถูกไม่ถูกเลย ไม่ถูกใจเราเลยแล้วจะจะไปมองแต่สิ่งที่ถูกใจอยากจะได้แต่สิ่งที่ถูกใจ ที่แท้จริงมันก็ไม่ใช่ธรรมะ เราต้องเอาความถูกต้อง เราจะเอาความคิดของเราเนี่ย เอาความคิดของเราเนี่ยไป ตัดสินคนอื่น ไม่ใช่นะท่านถึงว่า คอวยอ คิด วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเนาะ แยกแยะ อย่าไปตีความเป็นอย่างอื่นทีนี้แล้วก็สัตว์มนุษย์เราเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะเขาทำไมเนาะ เกิดขึ้นมาเนี่ย บอกมีสติมีปัญญา เลิศกว่าเขาประเสริฐกว่าเขาแต่ทำไม มาเอารัดเอาเปรียบใช่ไหมเกลียดคนนั้นโกรธคนนี้ รักคนนี้ชอบคนโน้นอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยอยู่ลักษณะ ความเป็นปกติของจิต มันอยู่ตรงไหนทีนี้ ขึ้นสูงเขาบอก ปีนป่ายขึ้นไปสูง ตกลงมาก็เจ็บ ถ้าไม่ปีนป่ายเลยทีนี้ ก็เจ็บได้เหมือนกัน ไม่ปีนป่ายขึ้นไปก็เจ็บขึ้นไปถ้าพลาดท่าก็เจ็บ อยู่ต่ำพลาดท่าก็เจ็บ อยู่ตรงอย่างนี้เป็นต้น ได้ทำยังไงทีนี้ ระวังใจเป็นกลาง อุเบกขา มีสติมีปัญญา เราต้องมีสติมีปัญญาเนาะ เราต้องทำความเข้าใจ